สวัสดีค่ะ นี่คือเตารีดอัตโนมัติยอดฮิต ของคนไทยมีใช้ในทุกบ้าน เตารีดอัตโนมัติจะน้ำหนักเบาใช้งานง่าย ปรับความร้อน ได้หลายระดับ ปรับความร้อนให้เหมาะสมกับผ้าในแต่ละประเภท เตารีดไฟฟ้าถูกประดิษฐ์ขึ้นเมื่อปี สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ โดยนักประดิษฐ์ชาวอเมริกันชื่อโรเบิร์ต แฮร์ แนวคิดก็คือการใส่เสื้อผ้าเรียบจะทำให้บุคลิกภาพดูดี ถึงแม้สมัยนี้จะมีนวัตกรรมในการผลิตเส้นใย ให้ไม่ยับไม่ต้องรีด แต่ยังไงทุกบ้านก็ยังต้องมีเตารีดอัตโนมัติรุ่นท็อปฮิตนี้ไว้ในบ้าน มีนวัตกรรมเตารีดมากมายที่เราเห็น เช่นเตารีดที่ใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมผลิตผ้าปูที่นอน หรือที่ใช้ในโรงพยาบาล ที่พับผ้า รีดผ้าในระดับที่มีความกว้างปริมาณมาก ช่วงเวลาที่เราพักการรีดผ้าเราก็จะจับเตารีดตั้งขึ้นมา และช่วงเวลาที่เราจะหยุดรีดเราก็ปิดสวิตช์ไว้ สะดวกสบายมากกว่าอดีตมาก เตารีดอัตโนมัติปรับความร้อนได้หลายระดับ ตามขนาดความหนาบางของผ้า ผ้าอะซิเตทก็จะบางเบา ผ้าที่เป็นซิลค์ผ้าไหมก็จะบาง ผ้าเรยอนก็จะละลายได้ง่าย แล้วก็ผ้าฝ้ายผ้าลินินก็ต้องใช้ความร้อนในปริมาณที่สูงขึ้น นวัตกรรมเตารีดไอน้ำก็พัฒนามาค่อนข้างมาก มีเตารีดไอน้ำขนาดใหญ่ กลาง เล็ก เตารีดไอน้ำขนาดเล็กมีศักยภาพสูง ในขณะที่เราสวมใส่เสื้อผ้าอยู่เราสามารถดึงเสื้อผ้า แล้วนำเตารีดเล็กๆมารีดบนตัวเรา เสื้อผ้าเรียบในทันทีทันใดสะดวกสบายมากๆค่ะ แต่เตารีดไอน้ำก็ยังเป็นภาระที่เราจะต้องดูแล และต้องคอยเติมน้ำในปริมาณที่เหมาะสม เตารีดอัตโนมัติ ตัดไฟอัตโนมัติ ไม่อันตราย มีน้ำหนักเบา ทนทาน ราคาไม่แพง ใช้งานได้ยาวนาน เตารีดที่เห็นอยู่นี้ พี่ตุ๊กซื้อมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ ยังไม่เสียเลย ซื้อมากี่เครื่องกี่เครื่องก็ไม่เสีย ทีนี้เรามาดูเตารีดโบราณกันค่ะ เตารีดโบราณสมัยก่อนเนี้ยที่บ้านพี่ตุ๊กเนี่ยจะมีเป็นเหล็ก แล้วก็ไม่ได้หนักขนาดนี้นะคะ อันนี้เป็นทองเหลือง เป็นเตารีดรุ่นใหม่ ที่ซื้อมาเป็นเตารีดเลียนแบบเตารีดโบราณค่ะ เตารีดอันนี้หนักกว่าเตารีดอัตโนมัติที่ใช้อยู่หลายเท่า น้ำหนักจะเท่าๆกับครกหินขนาดใหญ่เลยค่ะ
ลอง
การออกแบบเขาก็จะมีฐานรอง ที่ป้องกันไม่ให้ความร้อนนาบไปกับพื้นโดยตรง อาจจะเกิดความเสียหายกับพื้นได้ อันนี้ตราไก่นะคะ เตารีดอันนี้หาซื้อไม่ยากนะคะ ตามร้านอุปกรณ์เครื่องทองเหลือง หรือว่าโรงหล่อจะมีขาย ราคาก็ไม่ได้แพงมากค่ะ ถ้าเผื่อว่ามีใครสนใจที่อยากจะซื้อมาเก็บสะสมไว้ แต่พี่ก็ไม่แนะนำนะคะ
จะมีรู
เพราะว่า
ระบายความร้อน
มันเกะกะบ้าน มันจะมีรูรอบๆนะคะ
รอบๆ
อันนี้ ไว้สำหรับ
ด้านหลัง
ระบายความร้อนค่ะ
ก็ใช้ระบายความ
และมีช่องอยู่ด้านหลัง เปิดปิดได้นะคะ เป็นแบบนี้ ตรงพื้นราบ ของเตารีดก็จะเหมือนเตารีดทั่วไป ที่จะทำให้เสื้อผ้าเรียบเนียน โดยรวมๆ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ หนักมากๆ มีกระเดื่องข้างบนนะคะ สำหรับเปิดปิด แล้วก็มีสลัก ใต้ขาไก่นะคะ สลักตรงนี้สำหรับล็อก ตัวเตารีด ไม่ให้ฝาเผยอเวลาที่เราใช้งาน ยังไงก็ขอบคุณคุณโรเบิร์ตแฮร์มากเลยนะคะ ที่ออกแบบเตารีดอัตโนมัติให้พวกเราได้ใช้กัน ก็เราไม่ต้องมานั่งใช้เตารีดหนักๆแบบนี้ค่ะ หนักอึ้งเลย จริงๆแล้วเตารีดอันนี้ก็น่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าการรีดผ้านะคะ เป็นของเก่าเก็บ เพื่อนๆก็ลองคอมเมนต์มาดูนะคะว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ยกเว้น ยกน้ำหนัก ยกขึ้นยกลงเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขนสำหรับเตารีดแบบนี้พี่ก็มีอยู่สองอันนะคะ ตอนนั้นที่ซื้อมาก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก ด้ามจับจะเป็นไม้ เหมือนจะดูเก่าๆหน่อยแต่จริงๆเป็นของใหม่ค่ะ สำหรับเตารีดอันนี้ก็ซื้อมาสิบห้าปีแล้วนะคะ ไม่เคยผ่านการใช้งานรีดผ้าจริงๆมาก่อนเลยค่ะ เก็บวันนี้พรุ่งนี้ก็เก่า ข้างในสีดำๆนี่เขาทำเลียนแบบของโบราณค่ะ คือออกมาจากโรงหล่อแล้วเขาทำขัดมันเฉพาะด้านนอก แต่ด้านในเขาปล่อยให้เป็นดำๆ ทำให้เหมือนกับเป็นของเก่าค่ะ แต่จริงๆแล้วเป็นของใหม่ค่ะ ไม่ได้เป็นสมบัติเจ้าคุณปู่แต่อย่างใดนะคะ เป็นของที่เราซื้อมาด้วยเงินของเราเอง ในยุคปัจจุบันนี้ แผ่นอันนี้เป็นแผ่นทองเหลืองที่ไม่ได้ขัดมัน เป็นแผ่นที่รองไว้ด้านล่าง เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ความร้อน ร้อนรุนแรงมากเกินไป เพราะว่ารีดผ้าอาจจะไหม้ได้นะคะ ข้างในนี้ ถ้าปกติที่เราจะใช้รีดผ้า เราสามารถจะใช้รีดผ้าได้นะคะ เราก็ไปก่อไฟก่อน แล้วก็เอาถ่านแดงๆที่อยู่ในเตาไฟมาใส่ในช่องนี้ค่ะ ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็เอาแผ่นทองเหลืองนี้ไว้ข้างใต้ ป้องกันไม่ให้ความร้อนมันร้อนมากเกินไป พอใส่ถ่านเข้าไป เราก็จะปิดฝา ปิดฝาล็อก ความร้อนมันก็จะอยู่ด้านล่าง จะยุ่งยากตอนก่อไฟนี่แหละค่ะ ความร้อนก็จะระอุอยู่ข้างใน เสร็จแล้วเราก็ล็อกตัวของเตารีดให้แน่น ความร้อนอยู่ด้านล่างนี้ เราก็นำไปใช้รีดผ้าได้ ตามที่เราต้องการ พี่ตุ๊กก็ไม่แนะนำให้น้องๆหาซื้อมาเก็บไว้ในบ้านนะคะ เนื่องจากว่ามันเกะกะบ้านแล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างมาก แต่น้ำหนักค่อนข้างมากเนี่ยมันก็จะช่วยให้รีดผ้าได้เรียบและเร็วมากค่ะ โดยเฉพาะผ้ายีน ที่มีน้ำหนักมากๆ สมัยก่อนเนี่ยที่บ้านก็จะใช้ใบกล้วยนะคะ
จะเริ่มเปิดเริ่มตีออก
หรือว่าใบตองเนี่ยนะคะรอง รองเอาไว้เวลาที่เราพักจากการรีด
มือจับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้
เพราะว่าใบตองเนี่ยจะทำให้พื้นเตารีดเนี่ย
ไม่ร้อน อันนี้จะเป็น
รีดได้ลื่น
แกนมือจับ
แล้วก็ไม่ติดเนื้อผ้า ตัวมือจับก็จะเป็นไม้นะคะ ข้างในก็จะเป็นทองเหลืองยึดติดกันแน่น เพื่อที่จะไม่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่ร้อนมือเวลาที่เรารีดผ้า สำหรับเตารีดสมัยโบราณในประเทศไทยรู้สึกจะมีตราไก่นี่แหละค่ะที่เป็นที่นิยมมากที่สุด ก็ขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่ดีนะคะ มีความแข็งแรงตลอดไปค่ะ